สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวไกลหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆทำแกงหน่อไม้ดองใส่หมูสามชั้นสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มีหมูสามชั้น หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองเนี่ยตอนที่เราจะนำมาปรุงอาหารนะคะ เราก็ล้างด้วยน้ำเปล่าประมาณ สองสาม น้ำแล้วก็เคล้าด้วยเกลือป่นค่ะ โหระพา วันนี้เราเลือกใช้กะทิกล่องค่ะ พริกชี้ฟ้าแดง ใบมะกรูด เกลือป่น น้ำปลา พริกแกงเผ็ด หนึ่งร้อยกรัม แล้วก็ผงปรุงรส ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามมา เฟซบุ๊ก แฟนเพจของเสือหิวด้วยนะคะ เรามาเริ่มลงมือกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะเคี่ยวหัวกะทิกันก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่กะทิลงไปครึ่งกล่องก่อน เคี่ยวให้หัวกะทิเขาแตกมันนิดนึงค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ เพราะถ้าไฟแรงเนี่ยเดี๋ยวกะทิจะไหม้ เราก็คอยคนไปนะคะ กะทิจะได้ไม่ไหม้ เราก็เคี่ยวกะทิมาได้ประมาณห้านาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกแกงเผ็ดลงไปค่ะ คนให้พริกแกงละลายค่ะ เราค่อยๆทยอยเติมกะทิลงไปค่ะ ผัดให้น้ำพริกแกงเนี่ยเขามีกลิ่นหอมเลย พอเราใส่พริกแกงไปแล้วเนี่ยต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ ระวังจะกระเด็น ต้องหมั่นคนนะคะ ระวังก้นหม้อจะไหม้ ผัดไปสักห้านาทีอะค่ะ พอเขาเริ่มมีกลิ่นหอมมากๆแล้วเดี๋ยวเราจะใส่หมูสามชั้นกันลงไป ตอนนี้ก็มีกลิ่นหอมของกะทิกับพริกแกงแล้วค่ะ พริกแกงเราก็มีกลิ่นหอมใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะใส่หมูสามชั้นลงไป เพื่อนๆจะใช้เป็นเนื้อไก่ก็ได้นะคะ หรือเนื้อหมูก็ได้ แต่วันนี้เราใช้หมูสามชั้น ก็ผัดกับพริกแกงค่ะ ทีนี้เราก็เร่งไฟขึ้นเลยค่ะ เราจะใส่หน่อไม้ดองลงไปเลยนะคะ หน่อไม้ดองเนี่ยก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ล้างสัก สองถึงสาม น้ำแล้วก็เคล้าด้วยเกลือป่น มันจะช่วยลดความเปรี้ยวแล้วก็ลดกลิ่นของหน่อไม้ เดี๋ยวเราก็จะผัด ไปด้วยกันเลยค่ะ เราก็จะเติมกะทิลงไปค่ะ เติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ เดี๋ยวเราเติมน้ำลงไปอีกค่ะ ให้ท่วมแกงหน่อไม้ เติมน้ำสักครึ่งหม้อค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็รอให้กะทิเดือดให้หมูสุกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยปรุงรสชาติกัน เราก็จะปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาสองช้อนโต๊ะ เกลือป่น ประมาณครึ่งช้อนชา ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายค่ะ ตอนแนะนำเราลืมแนะนำน้ำตาลทรายไป เราใส่น้ำตาลทรายประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้เลยนะคะ แกงหน่อไม้เนี่ย เมื่อสักครู่เราชิมเนี่ยก็จะมีรสเปรี้ยวของหน่อไม้นะคะ เพื่อนๆก็ปรุงรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวเขาให้สุกอีกสักนิดนึงค่ะ หมูสามชั้นจะได้เปื่อยๆ ใบมะกรูดฉีกค่ะ เพิ่มความหอม ได้รสชาติตามที่เราชอบแล้วหมูสามชั้นก็สุกแล้วนะคะ สุดท้ายเลยเราจะใส่พริกชี้ฟ้าแดงลงไป เพิ่มสีสันค่ะ แล้วก็ตามด้วยโหระพา ใบโหระพาใส่เยอะก็จะหอมๆค่ะ แล้วก็กดให้โหระพาเขาจมนิดนึงค่ะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็ทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือจะทานคู่กับขนมจีนก็ได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามใน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ